สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับอยู่ที่นะครับดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับดาวดินมีโอกาสได้ไป เที่ยวนะครับผม จังหวัดนครราชสีมานะครับพอกลับมาก็ ถึงคราวต้องเปลี่ยนน้ำให้บ่อเลี้ยงน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผมนี่ก็ เขาก็จะมีกลิ่นเหม็นแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆเลยว่านะครับพอ อ่าควรเปลี่ยนน้ำตอนไหนก็คือหนึ่งก็คือกลิ่นนะครับผม พอเดินเข้ามาในที่ดาวดินการ์เด้นโฮมนี่จะได้กลิ่นเหม็นเลยนะครับผม ประเด็นที่สองก็คือสีของน้ำแล้วก็เนี่ยครับ พื้นผิวน้ำนะครับจะมีเป็นอย่างเงี้ย ก็ควรเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับ มีฟองน้ำมีอะไรเงี้ย ถ้าไม่อย่างนั้นนะพรุ่งนี้ตายหมดแน่นอนนะครับผมเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนให้เขานะครับนี่ อันนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับหอยเชอรี่พันธุ์สีทองของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับแล้วก็ให้อาหารใหม่นะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับผม หนึ่งก็คือกลิ่นเหม็นนะครับพอส่งกลิ่นเหม็นนะครับพวกอาหารที่เราให้เรากินไม่หมดนะครับพวกพืชพวกผักนะครับอย่างที่สองก็คือ อ่า ขี้ของเขานั่นเองนะครับผมมันก็จะส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ดังนั้นเราก็ควรหมั่นสังเกตนะครับแล้วก็ให้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่า ด้วยส่วนตัวของเองเขานั่นคือ ไม่ชอบน้ำสกปรกนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีออกซิเจนปุ๊บเขาก็จะตายทันทีเลยนะครับ ส่วนพ่อแม่พันธุ์ก็เหมือนกันนะครับผมถ้า น้ำเน่าสกปรกเหม็นนานๆนะครับเขาก็ ตายเหมือนกันนะครับผมนี่ อันนี้เป็นบ่อที่พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับเปลือกสีทองนะครับ ตอนที่ดาวดินไปก็ไม่ทำอะไรเลยครับไปสองวันก็นี่ครับเอา ในส่วนของ ใบตำลึงนะครับผมแล้วก็ ใบผักชูรสไว้ให้เขานะครับก็ กลับมาก็พอดีเลยครับ ก็ไม่ต้องให้อาหารนะครับเลี้ยงง่ายนะครับ สำหรับเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ บ่อนี้เองเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับหอยเชอรี่ พันธุ์สีทองนะครับเปลือกสีสนิมนะครับผมนี่บ่อนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับที่ดาวดินก็ เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เนาะดาวดินก็ ให้อาหารไว้แล้วก็เดินทางไปจังหวัดนครราชสีมานะครับ สองคืนกับหนึ่งวันนะครับผมเอ้ยสองคืนกับสามวันนะครับผมก็ พอกลับมาก็ เปลี่ยนน้ำให้เขาหน่อยนะครับผมเพราะว่าถ้า ปล่อยไว้น้ำถ้ามันสกปรกมันเน่ามันเขาก็จะตายได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าความทนทานแข็งแรงนั้นก็จะ มีมากกว่าในส่วนของไซส์อนุบาลนะครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยนะครับเรื่องของน้ำนะครับผมสภาพน้ำสกปรกหรือเน่าเหม็นนี้ก็ทำให้เขาตายได้นะครับ สำหรับคนที่จะเลี้ยงหอยเชอรี่ก็ฝากดูจุดนี้ด้วยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ นอกจากอาหารการกินแล้วนะครับ สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของเขาก็ต้องดีนะครับไม่งั้นเขา อยู่ไม่ได้เขาก็จะตายนะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องนี้เลยนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับอย่าลืมนะครับกด กระดิ่งนะครับผมคุณจะไม่พลาดการแจ้งเตือนหลังจากที่ดาวดินได้โพสต์คลิปใหม่ๆนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับตอนนี้ก็คือมี Facebook Fanpage นะครับดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับผมค้นหาเข้าไปเลยแล้วก็ไปกดติดตามไว้นะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราใช้สำหรับสื่อสารกันนะครับผม มีคอมเมนต์คำแนะนำหรือว่านะครับดาวดินออนทัวร์ที่ไหนก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับ สำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ